สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง Rider Mod-x Gaming นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำ ตัว Emulator นะครับอีกตัวนึงนะครับ ที่เอาไว้สำหรับเล่น เกมพวกตระกูล Nintendo นะครับเช่นเกม Wii เกม Cube นะครับอันนี้ก็เป็นเกมตระกูล Nintendo นะครับ ก็ หลังจากที่เราเล่นพวกตระกูล PS มา PS PlayStation 1 PlayStation 2 มาพักหนึ่งละนี่เราจะมาเล่น พวกเกมตระกูลนี้ บ้างนะครับเดี๋ยว ไม่ให้การเสียเวลานะครับสำหรับแอปตัวนี้มีชื่อว่า Dolphin Emulator นะครับ ซึ่งสามารถรันเกมพวกเกม Cube เกม Wii นะครับ มาเล่นในคอมพิวเตอร์ได้นะครับ ก็สำหรับไอ้ Dolphin Emulator นะครับเราก็ไปหาโหลดดาวน์โหลดมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เปิดให้ดูนะครับว่าดาวน์โหลด ต้องไปเราดาวน์โหลดที่ไหนนะครับเห็นไหมครับ Dolphin Emulator Game Cube Wii ครับผมกดเข้าไปเลยนะครับก็สามารถไปหาดาวน์โหลดมาได้นะพี่น้องเห็นไหม มันเดี๋ยวนี้นะครับสามารถที่จะ ไอตัวนี้นะครับ Dolphin Emulator สามารถที่จะไปดาวน์โหลด ได้หลายเวอร์ชันนะครับ เวอร์ชัน Windows PC เวอร์ชัน Mac นะครับApple แล้วก็ Linux แล้วก็ Android นะครับเดี๋ยวผมกดเข้าไปดู เห็นไหม มันจะมีหลายเวอร์ชันสามารถจะไปเขาเรียกว่า ไปดาวน์โหลดมาได้นะครับมีทั้ง Android เนาะ Mac นะครับ Windows แล้วมีนี่ฉบับ Windows นี่มี 2 รูปแบบนะครับ 64 กับ ARM นะครับ 64 นี่อาจจะเป็น เขาเรียกว่าอาจจะแตกต่างกันนะครับผมก็ไม่รู้ว่าแต่ผมก็ดาวน์โหลดมาแค่ Windows 14 ก็พอแล้วครับ โอเคย้อนไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมา ดูตัว Emulator กันนะครับว่าเป็นยังไง นะครับพี่น้องตั้งใจดูดีๆนะครับ โอเค ก็ มาถึงอันดับแรกนะครับเราต้องมาตั้งค่ากันก่อนนะครับไปที่กราฟิกนะครับหน้าตา Emulator ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ดังนั้นเราก็กดไปเลยนะครับ ตั้งค่า แรกก็คือกราฟิกก่อนนะครับ แล้วก็เรามากดที่ General นะครับ เรามาดูที่ Basic แล้วก็ Background ตัวนี้นะครับขอให้พี่น้องที่ถ้ามีการ์ดจอนะครับเราขอแนะนำให้ เลือกตัวคำว่า Direct 3D 11 12 ตัวไหนก็ได้ครับผม ลองใช้ 11 ดูแล้วกันแล้วก็ Adapter นะครับ ผมก็ใช้การ์ดจอในการดันประสิทธิภาพนะครับกดไปที่ NVIDIA แล้วก็สลับใครนะครับที่ ไม่มีการ์ดจอจะใช้การ์ดจอ on board ก็ได้ครับ ก็ไปที่ Microsoft Basic Render Driver นะครับผมมีการ์ดจอสำหรับตรงนี้คือ Aspect Ratio นะครับ Aspect Ratio นะครับ ก็กดไปเลยนะครับ อันนี้เป็นขนาดหน้าจอนะครับ16:9 4:3 อันนี้จะเป็น ขนาดเก่าหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะให้มันรันเต็มหน้าจอ Windows ก็ Stretch to Windows นะครับ ผมก็ใช้ตัวนี้เลยครับในการรันหน้าจอ แล้วก็กด Start Full Screen เวลาหมายความว่าเวลาเข้าหน้าจอนะครับ ก็จะเต็มจอให้เราเลยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ ส่วนข้างล่างนะครับก็จะเป็นSpace Resist อะไรสักอย่างตรงนี้ กดตามผมได้เลยนะครับสองอย่างนี้ ต่อไปนะครับ Enhance Segment ใช่ไหม Enhancement ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับตั้งใจดีๆนะครับ ใครที่มีการ์ดจอนะครับ สามารถปรับความละเอียดได้ ไปที่ International Resolution นะครับ ตรงนี้นะครับไปปรับได้เลยนะครับ ใครที่สามารถเล่นความละเอียด 720p 1080 1004 40p อันนี้ก็คือสามารถปรับได้เลยถ้าการ์ดจอใครแรงๆนะครับ หรือว่าถ้าแรงมากๆก็เอา 4K ไปเลยก็ได้ครับเนี่ย6 native ผมเอาแค่ผมมีการ์ดจอแค่ ไม่ได้แรงมากนะครับ ก็จะเป็น native นะครับ640คูณ520 นะครับ หรือไม่ถ้า ท่านจะเอาแบบ auto ก็ได้ครับ แต่ผมขอเลือกแล้วกันเป็น อันนี้นะครับ 60 นอกนั้นนะครับก็ไม่มีอะไรผมไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะครับ อาจจะมีตรงนี้อาจจะมีบ้าง ผมกดเป็น default หมดเลยนะครับ แล้วก็มีข้างล่างนะครับ กดติ๊กไป 4 จุดนะครับแล้วก็นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ ไปกันต่อครับที่ hack นะครับ สำหรับตรงนี้นะครับกดไปได้เลยนะครับ skip store กดติ๊กแล้วก็ Endnote นะครับ format change ครับแล้วก็มีตรงนี้นะครับ กดไปเลยนะครับ อันนี้มันจะมี ให้เราเลื่อนนะครับ ผมเลื่อนไปที่ fast นะครับ แล้วก็ข้างล่างก็กดตามนี้ได้เลย ต่อไปก็คือ advanced นะครับ advanced นี่ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากนะครับ ไม่ต้องไปกดอะไรมาก เพราะว่ามันกดมาให้ มันตั้งมาให้อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรก็กดปิดออกไปนะครับ ส่วน config นะครับ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่ง config ก็จะเป็นในส่วนของ audio นะครับAudio ก็คือเสียง interface นะครับภาษา อะไรอย่างเงี้ยผมก็เอาภาษาอังกฤษ English นะครับภาษาอังกฤษไปเลย โอเคนะครับ แต่ง่ายๆแล้วก็พี่น้อง ส่วนใหญ่มันก็จะอะไรนะ มันตั้งให้เรามาอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปทำอะไรมากนะครับ Audio ก็เหมือนกันมันตั้ง ให้มันเสถียรกับเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ภาษา อย่าง GameCube อย่างเงี้ย กดตั้งเรื่องของ อะไรนะครับ หลายอย่างนะครับ Advanced นะครับตรงนี้ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันมากนะครับก็ปล่อยมัน กดปิดไปได้เลยนะครับโอเค ต่อไปแล้วก็เป็นเรื่องของ controller นะครับ ก็ถ้าใครมีพวกจอยนะครับ จอยนะครับ ตรงนี้มันจะมี จอยธรรมดาจอย wireless ต่อ wireless ก็ได้ต่อสายก็ได้ USB ก็ได้ก็ ถ้าท่านอยากจะเล่น2คนนะครับก็ไปตั้ง เป็น stand controller นะครับ standard ทั่วไป นะครับแล้วก็ สำหรับใครที่มีจอย USB จอย wireless นะครับ ตอนแรกมันยังไม่ตั้งให้เรานะเราอาจจะต้องไปปรับมันสักหน่อยนะครับตรงนี้ผมตั้งไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ ผมจะบอกว่า อันนี้ผมตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับก็ผมก็ใช้จอย wireless ให้ดูจอยเนี่ยครับ แล้วก็ตั้ง ก็ทำตามง่ายๆครับก็คือไปกดสัมผัสตรงนี้นะกดแพดสัมผัสตรงนี้แล้วก็ มันบอกให้เรากดปุ่มอะไรนะครับเราก็กดไปตามนั้น เพื่อจะได้ตั้งนะครับนี่ผมตั้งเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะตรงนี้ไม่น่าจะยากนะครับสำหรับทุกคนนะครับเพราะว่าถ้า เราจะเล่นผ่านจอยแล้วก็ตั้งตามนี้ได้เลยนะครับกดสัมผัสไปแล้วก็กดปุ่มที่มันให้เราตั้งเนี่ย up ก็กด up ลงก็กดลงอะไรอย่างเงี้ย ครับง่ายครับง่ายครับเสร็จแล้วก็ save ครับ save อันนี้ก็มีการตั้งชื่อด้วยนะครับแต่ผมก็ไม่ขอตั้งอะไรดีกว่าว่าผมทำ เรียบร้อยมัน save ให้อัตโนมัตินะครับ โอเคนะครับ แล้วก็มันจะมีเขาเรียกว่าถ้าเกิดว่าเราต่อจอยบลูทูธนะครับ จอยบลูทูธหรือว่าจอยพวก Wii นะครับที่มันจะเชื่อมต่อมันก็มีให้เรานะครับเห็นไหม พวกตระกูล Wii เนี่ยมันจะมีรีโมทให้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าใคร อยากจะลองเล่นแบบสไตล์ Wii นะครับก็ได้นะครับมันก็จะมีอยู่เป็นจอยบลูทูธนะฮะก็สามารถไปตั้งได้ config ไปตั้งได้นะครับเห็นไหมตั้งได้เลย พวกเขาเรียกว่ารีโมท Wii นะฮะไปตั้งได้นะครับ ว่ารีโมท Wii มันใช้บลูทูธอยู่แล้วโอเคนะครับเสร็จเรียบร้อย เราจะมาลองกันนะครับว่าเกมที่เราจะเล่นเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ลองในกันสำหรับไอตัว Dolphin Emulator นะครับตัวนี้นะครับไม่ต้องไปหา BIOS นะครับ โหลด ROM เกมมาสามารถเล่นได้เลยครับไม่ต้องไปหา BIOS ให้มันยุ่งยากนะครับ ว่าพวก ที่ผ่านมาใช่ไหมครับ ของเรานะครับ พวก PC SX2 หรือไม่ก็ DuckStation นะครับยกเว้น PP SVP นะครับพวกนี้มันต้องหา BIOS มานะครับ เพื่อจะมาเล่นไม่งั้นก็เล่นไม่ได้ครับมันจะรันไม่ได้แต่ตัวนี้นะไม่จำเป็นนะครับ เราสามารถที่จะ เขาเรียกว่า โหลด ROM เกมมาแล้วก็เล่นได้เลยกดเล่นได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ เข้าไปเล่นนะเข้าไปลองเกมนะครับผมกด Open นะครับเพื่อจะเข้าไปอันนี้ผมไปโหลดมาเรียบร้อยแล้วครับ3เกม นะครับผมจะลองเล่นสักเกมหนึ่งก่อนเกม Mortal Kombat นะครับเกมต่อสู้นะครับ ลองให้พี่น้องได้ดูนี่แหละ มันจะรันเข้าหน้า คอมพิวเตอร์ทันทีนะครับ เห็นไหม มันก็จะสะดวกหน่อยนะครับผมเปิดปรับแสงสว่างนิดนึง จะได้มองเห็นกันครับ ปรับแสงสว่างโอเค บอกให้เราสตาร์ทนะครับแม่แป๊บหนึ่ง โอเคเรียบร้อย นะครับขออภัยนะครับที่ผม ไม่สามารถเปิดเสียงได้นะครับ กลัวลิขสิทธิ์เหมือนกันนะ เรารันเข้าเกมเลยดีกว่า Mortal Kombat นะครับ โอเคเราก็ กดไปที่ Arcade นะครับ เราจะมาลองนะครับ โอเคเล่นตัวอะไรเอ่ย Scorpion ลองดู Scorpion ก็ Scorpion วะ ไปนะครับมันจะมีให้ เขาเรียกว่าต่อจอย2นะฮะ ต่อจอย2เรียกได้ว่า ลื่นไหลนะครับไม่ลื่นไหลลื่นไหล ไม่มีปัญหาเลย จะบอก ไอ้ตัวที่เราจะต้องผ่านด่านนะครับ ต้องต่อสู้นะฮะ <coughs> โอเค นะครับ เห็นได้ว่าประสิทธิภาพ ไหลลื่นนะฮะเมย์ ครับมันจะมาลองนะครับว่า พวกกราฟิกเป็นยังไงที่เราตั้งเอาไว้แต่ของผมนี่มีการ์ดจอนะครับมันก็เลย ไม่ยาก นี่เดี๋ยวเอาอาวุธก่อนอาวุธนี้มาสิ เฮ้ยจะเปียนี่เปียนี่นี่มีจ้วงแทง จับชิดจ้วงแทงนะแม่กระบี่กระบองอ้าวตาย นี่จับชิดจ้วงแทง เปียเขาให้เปีย เปียนี่ตายมึงตายนี่ มา เรียบร้อย แม่ ลื่นไหลนะฮะไม่มีปัญหาเลย มา มันชักชวนเรามา ไป ชวนใช่ไหม เฮ้ยนี่ ร่วงนะฮะร่วงนะฮะ เรียบร้อยนะฮะ ตุยนะฮะ เรียบร้อย เรามาดูนะครับเราผ่านไปแล้วด่านแรก ด่านต่อไปไอ้ตัวนี้ใช่ไหม ไปดูนะครับด่านต่อไปนะครับ <coughs> ไฟนะครับไม่มีเสียงไม่เป็นไรแล้วก็มันได้อยู่ นี่ปั๊บปั๊บนี่ปั๊บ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 นี่มีอาวุธ เปียเขาให้เอ้ยจะปั๊บปั๊บปั๊บนี่นี่นี่ เปียงเขาให้โอ้โห แรงนะฮะจับชิดจ้วงแทงไม่ใช่กระบี่กระบอง เอา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่จ้วงแทง เรียบร้อยยังฟื้นได้ มา เปียงเขาให้เปียงเขาให้ เปียงเขาให้นี่ใช้ โอ้โหเปียงเปียง เปียงเนี่ยเปียงเปียงนี่ โอ้โหอ้าว มา สลับมือได้ฮะนี่เปียงเปียงเปียงนี่มีจับด้วยจับจับ จับโอ้ยเดี๋ยว นี่ อ่ะเรียบร้อยครับแม่ ฮาราคิรีฮะฆ่าตัวตาย แผล ก็เปลี่ยนวินนะฮะคาราคิรีโอ้โห ด่านต่อไปนะครับ โอเค ก็ถือว่าโอเคฮะ รันเกมที่ใช้ได้เลยฮะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกเกมจะเล่นได้นะบางเกมก็เล่นไม่ได้ก็มีฮะ เอาละครับตัวที่3นี่ขอใช้อาวุธหน่อย นี่จะตี จับชิดจ้วงแทงนี่เฮ้ย เปียงเปียง อย่าใกล้มันมากครับเปียงเฮ้ย เฮ้ย เปียงนี่ อย่าใกล้มันมากเลย ตี มีจ้วงแทงไหม โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ ก็นี่จ้วงจ้วงนี่ เอาไปอีกนี่ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันก็ทำได้เหมือนกันเว้ยเอา ตีตีเรียบร้อยครับ ลุกมาลุกมาขี้เมาขี้เมา ผัดกินผัดขี้เมามากเกินไป ไปย่างนะฮะนี่ จับนี่เฮ้ยโอ้โห นี่ นี่โอ้โห เอา ทำอะไรวะเนี่ยอ๋อ เฮ้ยมาเปลี่ยนที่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  ใช้ดาบนะครับ จ้วงจ้วงตุกเปี้ยงนี่ฮะเอาไป ไม่รู้ปล่อยโซ่ยังไงนะฮะปล่อยพวก <coughs> อ้าวเรียบร้อย เอ้าผมแพ้เฉย เสมอกันเสมอกัน โอเคมาเล่นให้ดูนะครับผมขอออกดีกว่า แล้วก็เปลี่ยนเกมนะครับ ผมจะเปลี่ยนเกมเป็นเกมอื่นนะครับ กด ESC ตรงแป้นคีย์บอร์ดนะครับเพื่อจะออกนะครับ แล้วก็ กด yes นะครับ เพื่อเราจะได้รีเซ็ตเกมต่อไปโอเคเรามาเล่นเกมต่อไปนะครับเกม บัดดี้รัวนะครับ โอเคเปิดนะครับ เดี๋ยวมันจะรันให้เราสักหน่อยนะฮะ เล่นได้ไหมเอ่ย <laughs> ได้อยู่ ใช้เวลาหน่อยนะครับเนี่ย โอเค ขออภัยนะครับที่ไม่มีเสียงเพราะผมก็ต้องการที่จะหลบลิขสิทธิ์หน่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่สามารถ เดี๋ยวมันอาจจะคลิปอาจจะเหลืองได้ฮะ <laughs> โอเค Bloody Roar นะครับเนี่ยเกมแปลงร่าง ต่อสู้แปลงร่างเป็นสัตว์นะครับ สตาร์ทเลยนะครับ arcade นะครับ เลือกสักตัวหนึ่ง ตัวไหนก็ได้ นี่แมลงนะ มันจะบอกว่าเราตัวเป็นตัวอะไรนะเป็นตัวแมลง กระต่ายสิงโตตัวนี้ก็ได้วะ ไป กาโดนะครับ The Lion มี story มันอยู่นะฮะ <coughs> โอเคนะครับ เรามาลองเล่นกันเลย ไปเยี่ยโอ้โหแปลงร่างเลยเว้ยนี่นี่ นี่โอ้โห อันนี้จะเน้นเตะนะครับนี่ไปเยี่ยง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 โอ้โห นี่ภาพสวยงามนะครับ นี่ นี่ <coughs> อึดอึดนี่ เอา เออ เออเอออีนะครับ เฮ้ยจะรอดไหมเนี่ย อ้าวลืม ลงเป็นชุดเลยครับโอ้โห เรียบร้อยครับ เอ๊ะ มาดูต่อไปนะครับเนี่ย ด่านที่2นะครับ ไหวไหมเอ่ย ตี โชว์เตะสักหน่อย นี่เอามา ปั๊บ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 นี่ แผงล่างสักหน่อยนี่ อี perfect นะครับไม่ลดเลย ต่อไปนะครับ ไปยะไปยะไปยะนี่ไอ้จะปั๊บปั๊บปั๊บนี่ปั๊บปั๊บปั๊บนี่อีอีอีโอ้โห เรียบร้อยครับ <coughs> โอเค มาคอยสักรอบนะครับเนี่ย มาเลยได้ดูนะ ไอตัวตุ๊กตุนอีกแล้ว ตัวนี้ตัวตุ๊กตุนเดี๋ยวเกิด ไปยากนะแปลงร่างเลยเฮ้ย ไม่ทันไรละ อีมา อี เอา กลับร่างเดิม ไม่เป็นไรครับโอ้เก่งเลยเนี่ยตัวนี้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห อ้าวแพ้เฉย <coughs> เอาใหม่ครับเอาใหม่ ตีเอ้ย แปลงร่างนะเม ตีอย่างนี้ แข็งแกร่งขึ้นครับเม เอาแล้วครับ เสมอกันละ นี่อ่ะเอาเข้าไป ไปอย่างนี้ อีว้าว <coughs> เดี๋ยว ก็จะแปลงร่างหมดละเฮ้ยการแปลงร่างเริ่มจะหมดละ อีอ่ะ เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้โหเอา เรียบร้อยครับแม่ กลับร่างเดิมแล้ว อีเฮ้ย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  เร็ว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  สุดท้ายก็จะชนะครับ เรียบร้อย โอเคนะครับเบ ดูตามต่อไปนะครับเบสีสัน มีสีสันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรา ขอออกนะครับเพราะว่า เล่นให้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ โอเคทุกท่านนะครับเป็นยังไงบ้างที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับ Emulator Dolphin นะครับ ฉบับ PC นะครับยังไงพี่น้องก็ไปหาดาวน์โหลด เอากันได้นะครับถ้าพี่น้องท่านไหนสนใจ อยากจะมาลองเล่นดูนะครับพวกเกมตระกูล Nintendo นะครับ สามารถที่จะไป หามาเล่นได้นะครับ หามาเล่นได้เลย แล้วก็ถ้าพี่น้องท่านไหนอยากทราบว่าดาวน์โหลดยังไง นะครับหารอมที่ไหน นะครับสามารถ ผมจะทิ้งID Line ไว้ให้ แล้วก็มาคุยกันหลังไมค์กันได้นะครับว่าจะดาวน์โหลดพวกเกมยังไง ใช่ไหม ดาวน์โหลด ROM พวก GameCube เกม Wii ยังไง นะครับสามารถที่จะมาคุยกันหลังไมค์ได้ผ่าน ID Line ที่ผมทิ้งเอาไว้ให้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับจบการรีวิว สำหรับ emulator ตัวนี้นะครับ Dolphin นะครับ พวกปลาโลมา Dolphin Emulator นะครับ ยังไงก็ฝากทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับก็สวัสดีครับ